อ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ สาวน้อยมหัศจรรย์ของเราค่ะ ทำได้แล้วค่ะ 2 สัปดาห์ 2 ล้านวิวพี่น้องคะ แสดงความยินดีกับอีหลาอีหลีพี่น้องคะ สำหรับงานนี้ค่ะ อ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ แห่งค่ายเพลงเป็นหนึ่งของพ่อจ๋าพงศกรกับย่าหนูนีนะคะ ที่มีศิลปินสุดยอดอีหลีสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ พี่น้องคะ งานนี้ค่ะสำหรับใจเสาะบนเกาะนาคีค่ะ มีทะลุ 2 ล้านวิวแล้วพี่น้องคะ ยินดีนำอีหลีค่ะ แสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ นอกเหนือจากแฟนคลับ FC นะคะก็มีพ่อจ๋าพงศกรค่ะ ได้ออกมาโพสต์นะคะ บอกว่า 2 ล้านวิวใน 2 สัปดาห์นะคะ ใจเสาะบนเกาะนาคี ลูกจ๋าลิงแสมน้อยของอีพ่อเก่งที่สุดเลยครับ เด็กน้อยมหัศจรรย์นางเอกหมอลำ 11 ปี อ้าว พร้อมเข้าล้านที่ 3 ไปด้วยกันครับ ว่าซั่นค่ะ พ่อจ๋าพงศกรเพิ่นเข้ามายินดีนำลูกสาวเพิ่นค่ะ แล้ว FC หลายคนพี่น้องคะ บอกว่าปังๆ จ้านาคีน้อยนะคะ รูปนี้พ่อจ๋าแกงหนูชัดๆ เลยลูก ว่าซั่นพี่น้องคะ แล้วก็มีแม่ต๊อกสายไหมนะคะ จ้าสุดปังเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ อ๊ะอายเอ้ย มาแจ้งคนคืนนะลูก ว่าซั่นค่ะ นาคีน้อยทะลุ 3 ล้านวิวเร็วๆ เลยจ้า ฟังยามใดกะม่วนยามนั่น ว่าซั่นพี่น้องคะ เก่งมากเลยค่ะ ลูกสาวของพ่อจ๋านะคะ ไปต่อ 3 ล้านวิวกันเลยค่ะ ว่าคอมเมนต์เลยพี่น้อง สำหรับเขามาคอมเมนต์ในเพจของพ่อจ๋าพงศกรนะคะ ที่เขามายินดีกับอีหล่าน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ บอกเลยค่ะพ่อ ในอนาคตหนูคืออันดับหนึ่งในวงการหมอลำแน่นอนค่ะพ่อ ดีใจนำพ่อนกได้ลูกสาวเก่งมาก ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ดีใจอีหลีพี่น้องคะ นี่คือพลัง FC พลังบวกที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ แล้วมื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์เข้าไปเห็นนะคะ แม่ต๊อกสายไหมแฟนเพจของเรานะคะ เพิ่นไลฟ์สดค่ะ ไลฟ์สดพูดถึงพ่อจ๋าพงศกรกับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนี่แหละพี่น้อง ขออนุญาตนะคะ เอานำมาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้องฟังจักหน่อย ถึงความเป็นมา ความเป็นมาของอุปนิสัยของพ่อจ๋าพงศกรพี่น้องคะ แม่ต๊อกเพิ่นบอกว่า พ่อจ๋าของอีหล่าเป็นแมวเก้าชีวิตค่ะ บ่มีอีหยังที่สิสามารถทำลายเขาได้พี่น้อง เพราะว่าบอสนกพงศกรเพิ่นมี เพิ่นเป็นคนที่จริงใจ เพิ่นเป็นคนที่ซื่อสัตย์กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ แล้วก็เพิ่นเป็นคนที่ฮัก ไม่มีความลับสำหรับบอสนกพงศกรค่ะบ่ต้องย้านว่าเพิ่นสิขุดคุ้ยอดีตขึ้นมาเว้าเรื่องที่บ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้แม่ตอกเพิ่นเว้านะคะนี่ ซึ่งยายสิทธิ์ได้นำมาคุยสู่พี่สู่น้องฟังคือแม่ตอกสายไหมเพิ่นได้เว้าเรื่องชีวิตบอสนกพงศกรคือเพิ่นมีอีหยังที่เปิดเผย มีอีหยังที่เป็นคนเว้าซื่อสัตย์เว้าตรงค่ะ ชีวิตเป็นอยู่เรียบง่ายแล้วก็เป็นอีหยังที่มีความซื่อสัตย์กับ FC บอสนกพงศกรเป็นคนที่มีอุปนิสัยดีมาก เป็นคนที่ให้ใจ FC ซึ่งแม่ตอกเพิ่นเว้าหลายแนวอยู่พี่น้องยายสิจำได้แน่จำบ่ได้แน่นะคะ ได้นำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ แม่ตอกบอกว่าพ่อจ๋าของอีหล่าเป็นคนที่มีความคิดความอ่านของเพิ่นนะพี่น้องเป็นความคิดที่เป็นพลังบวก เป็นคนที่คิดบวกตลอดบ่ใส่ร้ายป้ายสีไผเป็นคนที่สอนลูกก็สอนไปแนวทางที่ดี น้องอ๊ะอายสกุณาพรได้รับสิ่งดีงามจากพ่อจ๋าพงศกรค่ะ เพิ่นสิสอนลูกเสมอว่า FC คือหัวใจของศิลปินค่ะบ่ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังอยู่บ่ว่าเฮาสิกินหรือว่าสินอนสิหยังอยู่ก็ตามถ้ามีแม่ๆแฟนคลับ FC เข้ามาให้กำลังใจหรือเข้ามาเฮาต้องวางมือไว้ก่อนแล้วก็หันมาสวัสดี หันมาทักทายกับ FC ให้ความเป็นกันเองกับ FC สุคน อันนี้คือคำสอนที่พ่อจ๋าพงศกรเพิ่นสอนอีหลาอยู่ตลอดค่ะ แม่ตอกเพิ่นเว้าแบบนี้แม่ตอกเพิ่นเว้าให้ฟังค่ะ เพราะว่าเพิ่นผู้หนึ่งที่เป็นคนติดตามเสียงวิหกมาตั้งแต่สมัยใดเพิ่นว่า15 ปีแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นติดตามก็ถือได้ว่าเพิ่นคำเว้าของเพิ่นก็เชื่อได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้อยู่ใกล้ชิด เพิ่นเป็นผู้ได้เห็นทุกอิริยาบถของบอสนกพงศกร เพิ่นได้เห็นเพิ่นได้รับรู้ค่ะ แล้วก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังนำว่าชีวิตของพ่อจ๋าพงศกรเป็นชีวิตที่เรียบง่าย เป็นชีวิตที่บ่ได้มีอีหยังเสแสร้งบ่มีอีหยังเจือปนหลายนะคะบ่มีอีหยังเข้ามา ทำลายหรือทำลายบอสนกพงศกรได้เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นเป็นคนดี เป็นคนมักทำบุญ เป็นคนให้ใจ เป็นคนที่แบบว่าอยู่เบื้องหลังความสำเร็จหลายๆอย่างที่เฮาหลายคนบางเทื่ออาจสิบ่ทันรู้ว่าสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดนอกเหนือจากความดีงามที่เฮาเห็นข้างนอกแล้ว มันยังมีอีกหลายๆอย่างที่เฮาบ่ทันได้เห็นแหมค่ะพี่น้อง เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอีกหลายอย่าง ความดีงามอีกหลายแนวที่เพิ่นสร้างไว้ เพิ่นบ่ได้เอามาโพสต์หรือว่าบ่ได้เอามาบอกให้คนได้รู้จักนำค่ะ ค่ะ นี่คือได้นำมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังถึงความสำเร็จ บ่ว่าสิเป็นเพิ่นเฮ็ดอิหยังทุกสิ่งอย่างประสบความสำเร็จหมดค่ะ เพราะว่าเพิ่นใส่ใจ สำหรับบอสนกพงศกร แม่ต๊อกเพิ่นเว้าแบบนี้พี่น้องคะ แล้วมื้อนี้ก่อนเป็นหยังคือได้เอาเรื่องพ่อจ๋ามาเว้า เพราะว่าพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเพิ่นเป็นเนื้อนาบุญ เพิ่นเป็นพ่อลูกกันที่มีอิหยังคล้ายคลึงกัน แล้วเพิ่นก็สอนลูกเพิ่นไปในทางที่ดีค่ะ แล้วอ๊ะอายสกุณาพรต้องเติบโตแบบมีคุณภาพแน่นอน เพราะว่าพ่อเพิ่นคอยเสี้ยมคอยสอน บ่ว่าสิเป็นย่านุหรือว่ายายสา ไผคนที่ฮักอีหล่านะคะ รวมถึงศิลปินในวงหลายๆคนค่ะพี่น้องคะ ที่ฮักแพงอีหล่า ทุกคนเว้าออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กน้อยที่สอนง่าย แล้วก็เป็นคนที่จำ ไผสอนอีหยังน้องก็สิเอาไปจำแล้วก็ไปปรับปรุง อันนี้พ่อจ๋าเพิ่นเคยเว้าว่าอีหล่าเป็นคนที่สอนง่าย จำเร็วค่ะ มีพัฒนาการก้าวกระโดด มีพัฒนาการความคิดความอ่านของน้องคือเป็นคนเว้านอนสอนง่ายนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ อันนี้ได้รับคำชมจากพ่อจ๋าเพิ่นนะคะ แล้วมีอีกหลายอย่างที่แฟนคลับ FC ยังบ่ค่อยรู้ว่าอ๊ะอายสกุณาพรมีอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่รู้พี่น้องคะ แต่มื้อนี้ค่ะ เฮามาฉลอง 2 ล้านวิวกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ยินดีกับอีหล่าอีหลี ยินดีกับค่ายเพลงเป็นหนึ่งอีหลีค่ะ ที่มีศิลปิน 2 ล้านวิวเข้ามาแล้วพี่น้องคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ฝากแฟนคลับ FC ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ปั่นวิวไปล้านที่ 3 ต่อค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ